รถไม่มีใบขับขี่ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ วันนี้ถ้าใครขับรถไม่มีใบขับขี่ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าท่านไม่ฟังท่านอาจจะเสียทรัพย์ได้เมื่อเกิดเหตุนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ กรณีแรก ในกรณีที่เกิดเหตุแล้วมีการพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิดเนี่ยเขาจะไม่ใช้ ไม่มีใบขับขี่เป็นตัวชี้วัดนะครับ เขาจะใช้กฎหมายจราจรเท่านั้น ในการพิสูจน์ว่าใครผิดใครถูก อันนี้จำไว้ดีนะครับ หลายคนพลาดมาแล้วครับ 2. ในกรณีที่ทำประกันภาคสมัครใจนะครับ ทุกประเภทนะครับ ถ้าคนขับไม่มีใบขับขี่แล้วเป็นฝ่ายผิด ประกันของฝ่ายผิดเนี่ยจะรับผิดชอบซ่อมค่าเสียหายกับคู่กรณีนะครับ แต่จะไม่ซ่อมรถเรานะครับ จำไว้ดีนะครับ ประกันจะซ่อมรถคู่กรณีในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดและไม่มีใบขับขี่เรื่องนี้หลายคนเสียทรัพย์มาเยอะนะครับ ด้วยความห่วงใยผมครูชัยทีมอาจารย์แดงครับ